ในเกม Stick War Legacy เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเล่นการหัวแข่งขันกันนะครับ มันถึงไหนละ โอ้ โอเคทุกคน อันแรกได้เจอกับอันเนี้ยหมดยากสุด แต่คนยักษ์เป็น skin เออ นี่ เตรียม skin ก่อนครับ จอมเวส skin สฟ้าดีครับ เอา skin กระดูกไหม ว่าไม่เอาดีกว่าครับ มา มา อัพคนยักษ์ อัพจอมเวท อัพ นี่ ไปครับทุกคน มาจุ ผมได้อัพ สเปียร์ตันไหม ว่าไม่ได้เอา ว่าไม่ได้อัพอะ ผมอยากจะไปจุก อืมหนึ่งร้อยแปด เอาเอาต้องเฉียงเหนือตะวันออก หนึ่งร้อยแปด เฉียงเหนือ เราจะไปป่วนพวกเขาครับ ต้องตั้งหลักก่อนนะครับ อืมเหลือแปดฟันครั้งสุดท้าย แต่ผมอยากซื้อจอมเวทมั่ง เสียเสีย อุ้ยจะฟันหลังสเปียร์ตันฟันไม่โดน อุ้ยป้อมไฟป้อมไฟเจ็บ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 อือหือเจ็บเดี๋ยวผมบังให้ แต่ผมจะซื้อจอมเวทมั่ง เอาคนกับแร่มาอีกเบิ่มเบิ่มอีกคน เดี๋ยวครับทุกคน ขอ item นี้หนึ่ง item จัดไป กดเร็วมา จอมเวท จอมเวทต้องลง ตัวน้อยๆอืมเต็ม หนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยมา ทุกคนมาแล้วป้อมไฟ จุกๆครับผม โอ้โห ผมอาจบ้านผมอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะ ทำบ่อ เสกมินเนี่ยน เอาเอาเอา หาเรื่องจอมเวทสายฟ้าหรอเดินบื้มไปทีเดียวทีก็กลับบ้านเลยนะ หาเรื่องจอมเวทสายฟ้าหรออย่ามายุ่งจอม อย่ามายุ่งกับจอมเวทสายฟ้าจะซื้อคนยักษ์มั่ง ไปป่วนดีกว่า เอามินเนี่ยนเนี่ยไปป่วนเนี่ย มินเนี่ยนฟันที่เท่าไหร่วะเจ็ดปะ ทุกคนมินเนี่ยนฟันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้สเปตัมบังโลอยู่อะ อู้ทีเดียวตายเลยเจ็ดห้า มาคนยักษ์หนึ่ง อ๋อเสียบุกี้ มาดิมาดิ ไอสเปียตอนไม่เคยเห็นหรอ อืมสามร้อยยี่สิบหก แต่ผมจะมาป่วนนั้นหน้าบ้านนี่แหละ บึ้ม ผมจะป่วนหน้าอู้อู้มันบุกมัน ไอซอส วาด นี่แน่ เป็นไงอืมอืม คิริโตะคุง ทัศนามากิคุง ผมพูดทัศนามากิคุง อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวมันกระโดดฟันหลังผม บึ้ม <laughs> สูตรโกงครับผม บุกเลย ทีนี้ผมเพียงพอ เพียงเมาส์ มาดิ คนยักษ์ตัวนี้ตีเร็วตีแรงผมชอบ คนยักษ์สกินาหิ ไม่ติดไฟสีไปเลยเนี่ย ตีป้อมร้อยยี่สิบ พูดเชี่ยอะไรมึง อืมแตกไป แบบนี้แหละดีที่สุดแล้วทุกคน เอาเขี้ยว ทุกคนโทรมา อ๋อสู้กับคนป่า มันเป็นสกินมาหิดผมรู้ เดี๋ยว ครั้งนี้ผมอัพอะไรดีกว่า คนยักษ์ผมไม่ใช้หรอก อัพ จอมจอมเวทกัน จอมเวทตึงๆหน่อย เพราะว่าตึงๆหน่อย เก็บแร่ตึงๆหน่อย ขอเล่นสกินสายฟ้ามั่ง มา เล่นสกินกระดูกกันทุกคน อือหือของเดียบอม ชิวชิวไอ้คนป่าออกไปชิว มาดิ โอ้ย มันจะทำคนแรกเก็บคนแรกมันเก็บแรกผม โอ้ไม่มีทางหรอก เอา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  เอาอยากเจอเหรอ ไม่คนนะสกินมาหินมัน มันหิวเลือดโหดเนาะไม่ใช่ เลือดเลือดโหดเนาะ กลับบ้านดิซ้ำมึงอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ โดนจอมเวทแน่ ไม่สู้สกินมาหินมันยากงี้วะ เอาใช้ไอเทมเปลืองเหรอมึงอะ กลับบ้านไปมึงอะ จอมเวทเบิ่มๆครับผม ผมจะซื้อจอเวทมาแบบเบิ่มเบิ่ม อาดี มินเนี่ยนโจมตี จอมเวท เดี๋ยวผมจะเอาจอมเวทแบบเบิ่มเบิ่มเลยครับทุกคนจอมเวทเบิ่มเบิ่มเฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้มองอ่ะ อืมไม่ได้มองจอมเวทไม่ได้มองคนกุบแล้ว บึ้ม เป็นไง ไอ้ไอ้พวก ไอ้พวกกีกี้ กีกี้ ไอ้ห้าบาทกีกี้ตัวละห้าบาท เอ้ย โอ้ย จอมเวทผมจะตายอ่ะมันเป็นป้องไฟทุกคน เอ้ยจอมเวทจอมเวท จอมเวท จอมเวทตายคนหนึ่งโอ้โหทุกคน ผมว่าผมต้องซื้อ มาดับก่อน ใช้เทมไปเลย ซื้อซอสหวานมาดับเอา มามากู้สถานการณ์ครับต้องซื้อผมต้องซื้อซอสหวานมากู้สถานการณ์ ปลูกดีตัวไรอ่ะ ปลูกดีครับทุกคนสนอะไรอ่ะ สนอะไรอ่ะ อืมอืมอืม ได้สิบหกเอง อ่าฮะ งานอีซี่ครับทุกคน แต่มันอาจจะนานหน่อย ทุกคนผมมาแล้วครับ ต้องสู้กับ skin แวมไพร์ ยี่สิบห้าแต้ม skin แวมไพร์สู้ skin แวมไพร์ มีอะไร skin แวมไพร์มั้งเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นแวมไพร์ผมเป็นแวมไพร์เลือด อัพอะไรก่อน อัพคนยักษ์ อัพซอสว่า เก็บได้ตึงๆ อัพสเปียร์ตัน ครั้งนี้ผมขอเป็นป้อม ป้อมทอง แค่นี้แหละครับทุกคน ผมเลิก สองคนยักษ์สามคน ซอสว่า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  นี่แหละชื่อคอมโบของผม นี่แหละนี่คือคอมโบของผมครับ นี่คือคอมโบของผม อะไร อะไรตีไม่ทันดีน่ะ คนเก็บแร่ เดี๋ยวครับ มันคือคอมโบผม เอาเชี่ยหนีอีก เอาใช้ไอเทมนี้ไปทุกคน ผมไม่อยากรอเวลา อะไรมึงไอ้ ไอ้ อืม แล้วทุกคน <laughs> ผมหนีร้ายจริงๆ โอ้ my god ก็ ต้องเรียกคาร์เรเดอร์มาแน่นอนเลย โอ้ยยักษ์พอมเลอร์ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสามร้อยมาดิตีหลังสามร้อยยักษ์อำมหิตอะ ตกตกใจนึกว่ายักษ์ผมตาย ตายไปซะ ภารกิจต่อไปผมเจอกับคุณยายครับผม ทุกคนครับคราวนี้ผมต้องเจอกับคุณยายจริงจัง ผมจะเจอกับคุณยายจริงจัง ผมต้องใช้สมองสองร้อยคิวของผม คาถา ชื่ออะไรเดี๋ยวคน ผมว่าผมอยากจะซื้อเออ ว่าเอา มาจัดมาหนึ่ง ตีมา อือหือ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรโอ้รถมา มาอัพ กูจะอัพมึงเนี่ยซอสวัด ชีวิตติดหมวก มันจะได้กล่องอะไรมาดูกัน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คุณยายใจดีสุดๆหนึ่งสองสามสี่ กี่กี่คนอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามมีคนหนึ่ง ผมว่า ผมต้องใช้ช็อตซอสหวานแบบเบิ่มเบิ่มครับผม โอ้โหโอ้โห คุณยายจริงจังโอ้โหเกาะทองเกาะทอง คุณยายจริงจังเอาเกาะทองมาสามคนเลย เฮ้ยคุณยาย แก่ ผมว่าผมอย่าเพิ่งไปด่ามันว่าอีแก่เลยอะ ผมผมผมว่าผมตายแน่ เออทุกคนเดี๋ยวผมเผลอกดปิดคลิป ผมไม่ชอบแบบนี้เลยเพราะต้องเพราะต้องรออีกหลายชั่วโมงกว่าต้องอีกหน่อย มาหนึ่งอัน นักหนึ่ง สวัสดสวัสดสวัสดเบิ้มเบิ้มเบิ้มสี่เบิ้ม เชี่ยอะไร โอ้กอดทองมา ร้อยยี่สิบมาดิเชี่ยไม่อยากห้าวเหรอมาดิเชี่ย อ๋อเชี่ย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  เชี่ย แม่งคนครับแม่งแม่งโคตรห้าวเลย ผมไปบุกมันเลย โคตรห้าวเลยมันอะ ปลาห้าว ไอ้เจ้าปลาห้าว โอ้โหเจ้าไม่สไฟฟ้า บึ้มไฟฟ้าปะเนี่ย โอ้โหป้อมนี้สามพันมีค่ามาก เรียกกิฟฟอนมานั่นโอ้โหนอนนอนนอนทุกคนทุกคนไปไปไปนอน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  เวลา มาดิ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 คนนะนี่มาดิกิฟฟอนเหรอ กิฟฟอนเหรอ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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ อือ ทุกคน อ่าอ่า อีอีอี ตึ๊ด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  ตุ๊ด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 เนี่ยวิ่งไปตั้งหกครั้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้ตั้งหกครั้งอ่ะ ผมอยากได้เพชรอ่ะมันบวกเพชรคูณห้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยอยาก ผมอยากได้เพชรแล้วอ่ะ มันได้ไหมเนี่ยทุกคน ถูกต้อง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 อ่ะ เปียต้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามาเปิดหีบกันทุกคนมันจะได้เกลือไหม เจ็ดสิบห้า ทุกคนครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอีเชียสไก แม่ง เอ่อทุกคนครับเพื่อนของผมบอกว่าโคตรยากมั่ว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 อีเหี้ยสไก อีเหี้ยไก่เหี้ยไก่อีโง่ ไปแล้วครับ